ผมทำธุรกิจมา10 กว่าปีลูกค้าครับ ยังไม่เคยเจอสถานการณ์ไหนที่ราคาตก เยอะขนาดนี้ ตอนนี้ลดราคาตามตลาดไม่ทันเลยจริงๆ เราขออนุญาตเอางี้ลดแซงตลาดไปเลย โอเคไหม ตลาดที่ว่าตกแรงๆ เดี๋ยวผมจะขายราคาตกนำตลาดไปก่อน เอาให้ถูกที่สุด เจอแบบนี้ใครอยากได้บ้าง เอาไง ถ้าเอามาดูเลยครับพี่ นี่โตโยต้ารีโวไม่ใช่โตโยต้าวีโก้ไม่ใช่ไอโตโยต้าวีโก้ถูกแล้วโตโยต้าวีโก้แชมป์4ประตูยกสูงครับพี่ครับ ปี 2015 ตัวรถโคตรสวยเลยพี่ คันนี้อารมณ์เหมือนพี่ใช้รถมาแค่ปี 2 ปี แต่ใครจะรู้รถคันนี้ใช้มาแล้ว 8 ปี 8 ปีแต่ใช้ยังไงใหม่ขนาดนี้พี่ดู liner ก่อน ฝนตกลูกค้า อย่าซีเรียส ถ้าเกิดใครใช้รถกระบะแล้วฝนตกจะมีน้ำขังแบบนี้ พอขับรถน้ำก็จะไหลออกนะครับ ปกติเป็นเรื่องปกตินะฮะ มาดูภายในกันหน่อยครับพี่รถอายุ 8 ปีพี่ครับ ผมจะต้องใช้ความสามารถขนาดไหน <laughs> เหนื่อยผมจะต้องใช้ความสามารถขนาดไหนที่คัดรถความสวยงามออกมาได้ขนาดนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ คันนี้เกียร์ออโต้นะ ดูฮะพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงเป็น Piano Black เป็นกระจกอะคริลิกสีดำภายในคันนี้พี่ครับ เหมือนชุดแต่ง Extremo คือ minor change แล้วเป็นภายในดำเบาะหนังสวยมาก สวยมากดูเบาะหลังครับพี่ครับ เบาะหน้าเสร็จเข้าเบาะหลังต่อ นี่ <laughs> เสียงหาย เสียงหาย ตัวท็อปสภาพสวยจัดเลยพี่เอ้ย สวยแบบไม่มีผิดหวังอ่ะ ใครจะซื้อรถ วันนี้ต้องเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับ ถ้าพี่จะซื้อ พี่ต้องเอารถสวยแบบนี้ และราคาต้องถูกแบบนี้ด้วย เดี๋ยวรถแบบไม่เคยขายแบบนี้มาก่อน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจังหู้ลูกค้าครับ ใครอยากได้ เอาฟังราคา คันนี้ Toyota Revo ปี 2015 Minor Change แล้ว เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงตัวท็อป ผมขออนุญาตขายราคาแบบตกเร็วกว่าตลาด ตลาดขายกันเคยขาย5กลางๆ5ไปปลายๆวันนี้ตกมาเหลือ400,000ไปปลายแล้ว อ่ะ จะได้ไม่ต้องมองตลาดนะ ผมแซงเลย400,000ปลายไม่ขาย470,000ไม่ขาย460,000ไม่ขาย450,000ไม่ขาย วันนี้จะขายจังหวัดนี้ในราคา439,000 บาท ลูกค้าครับ 439,000 บาท เป็นราคาที่ตกนำตลาดไปแล้ว 08646 ตัวแล้วก็7เบอร์โทรศัพท์ผม เหนื่อยเหนื่อยชิบเป้งเลย สวัสดีครับลูกค้า บ๊ายบายครับผม